ไม่ไม่มีไม่ไม่โกรธใครเลยค่ะ
ใช่เป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะไม่เกี่ยวค่ะเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่เฉย
ไม่ได้มีเจตนาอะไรจะแขวะใคร ดิวไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นดาราฮอลลีวูดแล้วถึงปิดหน้าลูก
สรุปห้าข่าวดังรอบสัปดาห์นี้กับข่าวห้ามพลาด ข่าวใหญ่ต้องยกให้คดีแตงโมที่ใกล้จะสิ้นสุด แต่ก่อนอื่นไปเริ่มกันที่ดราม่าอันดับห้า เจ้าหญิงแห่งทุ่งลาเวนเดอร์ศรีริต้าเจองานเข้าหลังเธอเคยเปิดใจว่าอยากให้ลูกชายติดดินเหมือนแม่ เลยโดนชาวเน็ตแซะกันสนุกปากว่าติดดินเกรดไหน เพราะเห็นนั่งทั้ง private jet และใส่แบรนด์เนมทั้งตัว งานนี้พอก่อนแม่ริต้าแจ้งชัดสำหรับบ้านเราคืออ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่เล่นดินเล่นทราย และยืนยันไม่เคยโกรธคนที่วิจารณ์
ริต้าก็เข้าใจนะคะในมุมมองคนอื่นที่มองเข้ามา อาจจะมองคำนี้แล้วก็รู้สึกว่าเธอตรงไหนของเธออะไรอย่างเงี้ยในความหมายของริต้าเนี่ยจริง ๆ มันก็คือคำว่า down to earth ก็คือว่าเราต้องมีสัมมาคารวะ เราต้องถ่อมเนื้อถ่อมตัว เราต้องสวัสดีทุกคนไม่ว่าจะเป็นไปเจอใครก็ตามรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม สิ่งพวกนี้เราอยากปลูกฝังเขามากๆ มีคนเอาแค่คำคำเดียวเนาะก็ขอบคุณแล้วกันนะคะในในทุกๆคอมเมนต์ยังไงเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแปลว่าเออพี่ๆยัง นึกถึงยังนึกถึงริต้าอยู่
อันดับสี่ยังอยู่ที่การเลี้ยงลูกแต่เป็นดราม่าเปิดเผยหน้าลูกในโซเชียล งานนี้คุณแม่สุด fierce ดิวอริสราขอออกโรง ไม่ได้แซะครอบครัวไหนเพราะขึ้นอยู่กับความสะดวกใจของแต่ละบ้าน ซึ่งในฐานะคนเป็นแม่ย่อมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก และเธอก็เคารพทุกการตัดสินใจ
ไม่ได้มีเจตนาอะไรจะแขวะใคร แต่พอไปแบบนั่นนู่นนี่มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าทุกคนรู้จักนิสัยดิวดีอะดิวไม่เป็นคนชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น เฮ้ยไม่ใช่ดาราฮอลลีวูดหรืออะไรอย่างนั้นนะ มันแค่มันเป็นเหมือนแค่คอนเทนต์ที่โอเคออกไปในแบบนั้น แต่ดิวไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นดาราฮอลลีวูดแล้วถึงปิดหน้าลูก ดิวเคารพในการตัดสินใจของคุณแม่ทุกคนที่เลือกในการที่จะแบบว่าให้ลูกเปิดหรือลูกปิด ดิวเคารพทุกคนอยู่แล้ว เพราะดิวพอเราเป็นแม่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าแม่ทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอยู่แล้ว
อันดับสามกับคดีที่แฟนเพลงของยุ้ยญาติเยอะรอฟังบทสรุปหลังเธอยื่นฟ้องหยองลูกหยีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดยการไลฟ์ผ่าน Facebook ตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาปี หกสี่ ว่าเธอเป็นนักร้องตกยุค ล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิดได้แจ้งว่าหยองลูกหยีรับสารภาพในชั้นพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรี และวางเงินบรรเทาความผิด หนึ่งหมื่น บาท มีโทษจำคุก หก เดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาท โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญาแต่งานนี้ยุ้ยยังติดใจค่าเสียหายในส่วนแพ่งเตรียมฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย ห้าแสน บาท ก่อนเธอจะโพสต์ข้อความว่า โอเคละเนาะ soft ๆตามนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ อันดับสองคดีใหญ่จากแชร์ลูกโซ่อย่างเข้มข้นหลังเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี อ้างว่ามีดาราอักษรย่อปอเข้ามาเกี่ยวข้องทำเอาคนดังหลายคนเกือบงานเข้ากระทั่งเจ้าตัวซึ่งก็คือนักแสดงรุ่นใหญ่ปราบต์ปฏลสุวรรณบางออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและขอให้เชื่อมั่นในตัวเขาที่จะขอออกมาพูดข้อเท็จจริงในเวลาที่เหมาะสมซึ่งข่าวนี้น่าจะโยงมาจากแฟนสาวของเขาคือนางสาวภัคมลหรือชนกวนันท์ชื่อเล่นกูกีซึ่งเคยเป็นอดีตภรรยาของนายอภิรักษ์ ซี อี โอ Forex ทรี ดี ได้ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาจริงและได้ถูกคุมขังในเรือนจำล็อตเดียวกับพิงกี้สาวิกาไปเรียบร้อยแล้ว อันดับหนึ่งกับมหากาพย์คดีการเสียชีวิตแตงโมภัทรธิดาที่ดูเหมือนใกล้จะจบแล้วเมื่อคุณแม่พนิดาและจำเลยทั้งหกคนแก๊งสปีดโบ๊ทเดินทางมาขึ้นศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อสอบคำให้การและเจรจาคุ้มครองสิทธิ์โดยแม่ยังเปิดใจก่อนขึ้นศาลว่าไม่โกรธและให้อภัยทุกคนหมดแล้ว
ไม่เคยขึ้นศาลด้วย ครั้งแรกในชีวิตเลย ไม่ไม่มีไม่ไม่โกรธใครเลยค่ะ พวกหนูอะคุณแม่ก็ไม่โกรธ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตไป ขึ้นศาลก่อนได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวลงมาต่อ
ภายหลังใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมงทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ด้วยดีในส่วนของคดีแพ่งโดยจำเลยได้วางเงินก้อนแรก สอง ล้านบาทแบ่งเป็นเงินสด สี่แสน แคชเชียร์เช็ค สอง ฉบับฉบับละ แปดแสน พร้อมทำสัญญาจ่ายเงินให้แม่อีกเดือนละ สามหมื่น เป็นเวลา ยี่สิบ ปีหรือจนกว่าจะเสียชีวิตรวมเยียวยาทั้งหมดเป็นเงิน เก้าล้านสองแสน บาททำให้เป็นที่พอใจจากนั้นแม่แตงโมยังได้ถอนคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการในคดีอาญาด้วยนอกจากนี้แซนกระติกยังมอบต่างหูมุกมูลค่าครึ่งแสนแถมเป็นของขวัญให้แม่อีกต่างหาก
เรื่องอะไรอะไรที่ให้คุณแม่ไว้
เนี่ยให้เป็นน้ำใจให้คุณแม่อะค่ะ
เป็นเครื่องประดับใช่ไหมฮะ
ที่พี่
ใช่ค่ะ
พี่แซนเสนอเองหรือว่ายังไงคะ
อ๋อ ซันให้ ให้เฉย ๆให้เป็นของขวัญ
เป็นของขวัญงี้มากกว่า
อย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
เออของขวัญให้ผู้ใหญ่
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้
ใช่
ท่าน
ไม่ได้เกี่ยวกับเงินเยียวยาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่ อย่างเงี้ยค่ะไม่เกี่ยวอะค่ะ เป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่เฉย
คนละส่วนกัน
ๆค่ะ
แม่ว่ายังไงบ้างคะ
คุณแม่ก็ชอ ก็ชอบนะคะ ต้องลองถามทางคุณแม่ค่ะ
ส่วนการสอบคำให้การทั้งหมดให้การปฏิเสธกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจากนี้จะมีนัดตรวจพยานหลักฐานโดยศาลนัดพร้อมคู่ความ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้